ยาย่ามาลูกนี้ครับ ลูมิเก้ฝากที่เนม่าเนม่าให้คีลูมิเก้แล้วนี้ double touch หลบซัดด้วยขวาโอ้โหเชี่ย คมจัด มาดิ ยาย่าสวยชิงไปชิงไป เฮ้ย double แล้วซัดโอ้โหมันหลุดไปไหนวะนะ ไปดิ รุสโอเค รุมไปให้วิ่งแทง ไปไม่ได้ครับลูกนี้รอเพื่อนออโดเติมสวยลูกนี้ มีเพื่อนลูกนี้ยกมือแล้วโคกนิ่มๆโอ้โห กระหม่อมสั่นนะลูกเนี่ย เอา เอาทำอะไรกันนะครับรถวันนี้ก็หวานเจี๊ยบดีลูกนี้ขอ มูมงเกือบแล้วมึงไปจับบอลทำไมวะไม่ยิงจังหวะเดียววะน้องโอ้ ไปดิยาวๆโอ้หลุดเลยลูกนี้เป็นไว้งงลูกนี้ขออนุญาตซัดหนา โอ้โหแล้วเนี่ย ไป โอ้โห เอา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 ทำอะไรเอาเอาเอาโดนดีแบบเนี้ยโดนดีครับเล่นอย่างนี้ก็โดนดีครับ สวยไปดีลูกพี่เกะ ตรงนี้ เนม่าโอ้โหงงงงงโอเคโอเคสวยไปที่อลอนโซ แล้วก็ double เลยซัดโอ้โหฉลับนิดเดียวนะ ตรงกรอบนะเมื่อกี้ สวยสวย วันทูไปดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเค เฮ้ยปั่นตู้แรงไปหน่อยโอ้โหไม่เอ้ยแรงไปหน่อยจริงว่ะ ไปครับผม ยามาลูกนี้มาที่เนเนแทงมาลูกนี้โอ้โหหลุดเลยลูกนี้เขายังก็สวยคือเรือพาร์ทลูกนี้แล้วซัดดิโอ้โห ลูกลิสก็ไปอีกครับลูกลูกลูก ไปโซ่แทงมานิดเดียวฮะ อ่าอ่าหวานเจี๊ยบลูกซัดแสงหน้าไป ไป สวยเอ้ย เอาเอาเอา ตรงนี้เนม่าวิ่งซัดเลยโอเคสวยลูกนี้ครับคือเรือพาร์ทมาเนม่าเมื่อกี้ยกมือแล้วโคยกลูกนี้โขกนิ่มๆกระหม่อมสั่นโอ้โห โคตรโหดว่ะ เล่นง่ายๆสไตล์